มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
พ่อใจหญิงพอแล้วมันเผ็ดจ้า เผ็ดนะคะจะบอกให้เผ็ดนะคะ แล้วก็กินให้หมดนะคะไม่ไม่หมดเนี่ยเขาด่าตายเลยเจ้านี่ค่ะจะบอกให้หญิง
ใส่ อุ๊ยเอาออกเนี่ยเป็ดมันเกะกะแหม
อ้าว โอ้ยเนาะ
สวัสดีจ้ามาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวจ้าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกนะจ๊ะโอ้นะ เอาเลยเนาะพี่น้องนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อือ เบิดละบ่ <laughs> อืม มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวหญิงเดี๋ยวถามฉันแน
ปาดเธอ
่
มาแม่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาพร้อมหมวกใหม่ไงเธอ
เอา อีหยังวะเนี่ย
ฉันกินแน่
อุ๊ยเธอ มันเก๋กะแหมสิกินน้ำน่ะ
บ่เกะกะดอกหมวกไว้เธอ หมวกหญิงแพทย์มาให้บ่เกะกะสวยว่าพี่น้องคะสวยบ่ค่ะ
โอ้ย
เฮ้เฮ้พี่น้องคะสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะมามากินมากันกัน อย่างเธอ
เธอมันเก๋กะแหมโอ้ย
บ่เกะดอกเธอ
สิบ่มาเก๋จังไดล่ะ เอาอย่าพอมา มันเครื่องแหม
เลิศค่ะเลิศ
มันเครื่องเอาออก
เออ ได้อยู่เธอได้อยู่
ก็สิว่าเป็นงามคักงามแน่ เนาะ
ไอ้อย่างเธอ เว่นเวอร์อีหลีนี่
นะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
พ่อใจหญิงพอแล้วมันเผ็ดจ้า เผ็ดนะคะจะบอกให้เผ็ดนะคะ แล้วก็กินให้หมดนะคะไม่ไม่หมดเนี่ยเขาด่าตายเลยเจ้านี่ค่ะจะบอกให้หญิง
ใส่
อยากเสียหมาตอนเข่าบ่
มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ้เฮ้พี่น้องขา
อุ๊ยเอาออกเนี่ยเป็ดมันเกะกะแหม
อ้าว โอ้ยเนาะเธอก็ดี
บังแสงเบิด อุ้ย
โอ้ยเธอ โอ้
ว่ามันผีกระสือ
บูดจากอีหยังเนาะ
มันกระสือ
แฟชั่น
เอา อิหยังล่ะนี่
แฟชั่นหญิงนะคะพี่น้องขา
เอ๊ะ แกะก็บ่ได้
สวัสดียังเป็นทางการนะคะพี่น้องขาฝากด้วยนะจ้า
แคบหมู
ฝากไว้เป็นอ้อมกอดนะจ้า
แคบหมูค่ะทุกคน มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า
วันนี้มากินข้าวหวม ช่องหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เคยวนคนกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่ะ มาจ้ะอุ้ย
มาจ้าพี่น้องจ๋าอุ้ย เลิศค่ะ
เลิศค่ะ อุ้ยคือสมาแดงค่ะ
เลิศค่ะชงมันเข้ากันเลยค่ะ ชงเลย อย่าเวิร์นเวอร์อย่าฉลาดฉลาดเกิน ท้องใส่แห้งบดีอยู่ช่วงนี้ ยันเม่นมาม่าอยู่ ด้านนี้ด้วยค่ะชง
เออนี่แหละเธอแค่นี้แหละพอแล้วเรื่องมากนะ
มา มาค่ะพี่น้องค่ะ ผักกับหลายอย่างมีผักหลวงน้ำนะคะพี่น้อง
ที่สวยแล้วยังเรื่องมากอีก
เย็นหนึ่งค่ะเรื่องนี้
เส้นเหนียวนุ่มเหนียวพันยันไส้เหมือนเดิมนะคะของตั้มบี้
อ๋อก็ขึ้นอยู่คนลวกคือเก่านั่นล่ะเหนียวบ่เหนียวนั่นเราลวกบ่ได้หั่นเขาบ่แข็งกันเบอร์ เฮ้พี่น้องค่ะ หยอกหยอกยิงต่ำ
อืม อืม
อืม
โอ้ยแซ่บ อืม เกี่ยวเข้าไปเลย แคบหมูเกี่ยว อืม อืมอืม
อืม
อืม กระดือ
อืมเกิดเป็นบอมันนะเธอ
ดีจ้าจ้า
ใหญ่แล้วมันดีตายแล้วใหญ่เลยก็ดี
โอ้
นั่นพี่น้องหา
โอ้
เห็นมาแล้วละครับมันนี่
ตายแล้ว
ไปยี่บอกไปไปนั่งพักที่ยึดช่อง หืม
ไม่กินของแสบผู้เดียว
เฮ้ พี่น้องจ๋า
ฉันกล้ากินกับผักลวกเลยพี่น้อง
เลิศค่ะ
อืม
เข้ากันนะครับผักลวก
เลิศค่ะ
อืม
เลิศค่ะ ไม่ต้องใช้มือเลยค่ะ ก้อขึ้นไปโหลด อืม
ทำเลยเนาะ แซ่บแซ่บน้ำกันได้ครับพี่น้องสมองสุบอลมาได้จ้าเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะ แซ่บจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักทุกคน
อืม
มาจากคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อื
น่ารักถูกฉันอยู่บ่
ม อื ม
อืม
อร่อยมาก ดูเบส
มันมันต้องมีผักลวกนะเธอเนาะ
อืม
เข้ากัน มันไม่มีผักลวกมันมีผักสมผักนะ
กุ้ง เริ่มกินเลย อืม
เหมือน
ชอบเวอร์ แบบเพิ่ง ไม่ได้กินเลย คืออยาก เจ้า จะไปไหนเนี่ย
กินรวมกันไม่ได้ค่ะ กันเดียวอันกินดูๆกันสิว่าเมนูเก่านี่แหละ
อ้าว
<laughs> อืม กินต่ำดูแล้วก็ย่านพี่น้องว่าเลยล่ะเดี๋ยวถอยๆเนี่ยจังหน่อย
สดจ้ะสดสดน้ำไปเลย น้ำนัวแห้ง อืม
ตรงถึงนวลเราใส่เกลือรสหนึ่งหมุน
หืม
ใส่เกลือรสหนึ่งหมุน
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมายิง เห็นว่าฉันงามก็บ่กล้าอยู่ไกลฉันเนาะ
ปากดี น้ำมันฮะ
ผมคือว่าเฮ็ดที่ดีมันเป็นผีกระสือ
แบบนี้นะฮะ ฉันเปลี่ยนเนี่ย เป็นลุคเป็นสไตล์เนี่ย มือได้กับดอกไม้คาดหัว ก็เสียผ่าเจสีมาผูกมือได้กระโบดจาก
จะเป็นอันนั้นบ่ เป็นอีหยังเกาะ ผู้สาวผมบลอนด์
อืม อืม
สายฝอบ่
มันใช่
หืม บอสน้ำนัว อืม กินก็พักลวกเขากันเนาะเธอเนาะ
อืม
อืม
จะ
เธอ
หืม มือนี้ก็จะปากบ่ติงแล้วหิวมันจะใส่เนาะกินอย่างเดียวมาบอกว่าฉันเลย
เธออะ <laughs> เธอนั่นแหละ ไม่พูดกับฉัน
อืม
แซ่บค่ะ อืม แซ่บเวอร์ อืม เรื่องสงกรานต์ไป
นี่มันหัวเลยเธอ
ไปน้ำฉันอยู่บ่
ไล่มองโพด
อืม
ถ้าจิตต่อไปไล่มองโพด
อืม เป็นเรื่องกับฉันไหม
ดูก่อนนะคือว่างไหม
ป๊อด คิวว่างไหมพนะ
อืม ถ้าว่างฉันยังจะไป
คักเนี่ยเนาะ
ถ้าว่างก็ say goodbye
อืม อ๋อแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง
เลิกค่ะ
อืม อร่อยเวอร์
เบอร์วัง เธอบอกเอาหมวกเส้นเข่ากล่องเลยนะเธอเนาะ
อืม โอ้ยมันบังเสียง หมวกเนี่ยงใส่ธรรมดาบ่เป็นหรอบ่เดี๋ยวนี้
เอาฉันกันเลยมาใหม่เนาะฉันก็เฮอในจังหน่อยนะเธอ
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะผู้ใดยังบ่ติดตามหญิงเป็ดไปกดติดตามหญิงเป็ดด้วยนะคะทุกคนช่อง
ไป
หญิงเป็ดแซ่บเวอร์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 
เบอร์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 ค่ะเฮ้เฮ้พี่น้องค่ะไปเลยเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องพี่น้องไปกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงน้ำแน่ดีซิมาดูดูเอาพี่น้องค่ะ
ค่ะมือนี้เบียร์กับหญิงเป็ดขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้เฮ้